ใครคิดถึงด่านนี้กันบ้างอ่ะฮะใครคิดถึงกันบ้างครับคิดถึงกันไหม ไอ้ด่านนี้เลยคิดถึงใครคิดถึงกันบ้างนะครับผมเชื่อหลายๆคนก็คิดถึงนะไอ้ด่านสอบ L2 ใช่ไหมL2 เลยใครๆก็คิดถึงด่านเนี้ยทุกคนคิดถึงนะครับรวมถึงผมด้วยกูไม่คิดถึงเลย นะครับอ่ะ แรงนะครับเดี่ยวนะครับ เหนื่อย ลงยากเหลือเกิน master เนี่ยหมายถึงขึ้นอ่ะไม่ใช่หมายถึงเราบีบแรงอ่ะ step เดิมครับที่ผมสอนไปตอน L2 นะครับก็คือตรงนี้ต้องมีเกรดเหมือนเดิมครับ มันก็ยังมาใช้ได้เนาะ ลงเรือน้อยลอยลำ พอถึงกรุงธนก็หายหอยเอ้ยมาจากไหนนี่ไอ้บ้ามาจากไหนนี่ อุ้ยรู้สึกว่ากูฝีมือตกเยอะเลย L2 เนี่ย ต้องไป ซ้อมฝีมือมาใหม่ เอาได้เอาได้ฝีมือกูกลับมาแล้วเหรอ ที่จริงตรงนี้ห้ามพลาดนะแต่ผมดันทำพลาดอีกอะ เห็นไหมคนมันแซงมาเยอะเลย กูไม่คิดถึงเลยด่านนี้ เอาดิพลาดอีกเรียบร้อยกู เรียบร้อยที่หนึ่งก็ไปไกลเหลือเกินที่หนึ่งนี่เก่งเนาะ คนเก่งๆนี่อ้าวกูเพิ่งชมไปเมื่อกี้ กดไอ้ตัดได้ติดที่ลูก ออกมาชนกูอีก แค่เอาดิเอาดิแข่งศึกชนน่ะ ไก่ชนน่ะไอ้บ้าวรู้จักไหม ชนก่อนปากหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลในการตก เอามาชนมาชนกลับอีก เอาเว้ยเอาเว้ย ไอ้ชิบเกือบไปกูได้แหละกูได้แหละเกือบ ลงเรือน้อยลอยวน พอถึงกรุงธนก็หายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่เอาชนชนชน เสร็จกูแล้วไง กูไปแล้ว drift เลย drift สวยๆยี่หิว มันพลาดผมบอกแล้ว rank master ถ้าพลาดนิดหน่อยอ่ะนี่ไงมันจะเสียนะครับไอ้ที่หนึ่งเมื่อกี้มันเสียนะครับทำให้เราอ่ะขึ้นมาได้ไอ้นั่นไอ้เมื่อกี้ไอ้ลายูอะไร นะครับเขาพลาดเองเนี่ยกลายเป็นว่า เขาไปอยู่ ที่ไหนเลยก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับเขาที่ว่าเขาอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ นะครับบอกแล้วอย่าพลาดพลาดนิดหน่อยอ่ะ จบเลยพลาดนิดหน่อยคือจบเลยจริงๆแรงเนี้ยแรง master นี่คือพลาดนิดเดียวนู่นดูเขาตกไปอยู่ที่5นู่น คือแบบ พลาดนิดๆหน่อยๆอ่ะตกแรงจริงๆคุณผู้ชม เนี่ยครับประมาณนี้ครับการลง rank master ครับเดี๋ยวในที่สุดผมก็ใช้เวลานานนะครับนี่เพิ่ง master 4เลย จากคลิปก่อน master 5ไม่นี่ master 4ก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะครับลงแรงประจำวันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ เหนื่อยก็สวัสดีครับ